งำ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 อร่อยจังเลยนะโบ้นะ ว่าแต่ว่าไม่ได้กินข้าวเช้าแบบนี้มาต้องนานแล้วเนาะวันนี้ฝนตกไปทำงานช้าก็ได้ไม่น่าจะเป็นอะไร อ้อโอ้ร้อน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 โอ้ย บูบู ว่าแต่ว่าพี่ฝนเนี่ยตื่นหรือยังนะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงโวยวายทะเลาะกับปุ๊กปิ๊กตั้งแต่เช้าเลยแฮะ แปลกเหมือนกันตั้งแต่พาไปสระว่ายน้ำเมื่อวาน จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ บู
<coughs> โอ๊ยปวดหัว ปวดทั้งตัว ปวดไปหมดเลย หายใจก็ไม่ค่อยออก <coughs> หิวน้ำ
เฮ้ยทำไมวันนี้ยังไม่ออกมาอีกอ่ะปุ๊กปิ๊กหิวแล้วนะ บอกว่าหิวแล้วนะ พี่ฝน เงียบกิ๊บเลยอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ พี่ฝน ทำอะไรอยู่อ่ะยังนอนไม่ตื่นอีกเหรอ
<coughs> ปวดหัว
ปวดหัวอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊กหิวแล้วอ่ะ
<coughs>
เมื่อวานยังไปเล่น ว่ายน้ำดีๆอยู่เลย
ฉันปวดหัวแล้วก็ปวดตัวด้วยปุ๊กปิ๊ก <coughs>
อ้าวไม่สบายยังเหรอ ทำไงดีอ่ะ พี่ฝน โอ้ย ตายแล้วแล้วปุ๊กปิ๊กเป็นแมวปุ๊กปิ๊กจะรักษาพี่ฝนยังไงอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะดูท่าทางจะนิ่งไปแล้วพี่ฝนนี่เนี่ยเหยียบเลย พี่ฝนไม่ตื่นจริงเหรอ
ฉันไม่ไหวแล้วปุ๊กปิ๊ก
ทำไมมนุษย์เป็นอย่างเงี้ยเวลาไม่สบายต้องนอนแงกอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ย ลำบากแมวอีกแล้ว เอาไงดีอ่ะหิวก็หิวข้างนอกนั้นฝนตกอีก ฝนลงเม็ดปล่อยๆ แมวไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง เอางี้ละกันเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กไปตามพี่เอกให้นะรอสักครู่ โอ้ยหนาวอ่ะน้ำกระเด็นด้วยโอ้โห ดูดิฝนตกอย่างนี้ เปียกแน่เลยฉันน่ะ โธ่หมดกัน อย่างนี้ขนเปียกงี้ปุ๊กปิ๊กก็ไม่หล่อแล้วอ่ะดิ รีบไปดีกว่าขาก็สั้นเดินได้แค่เนี้ย เฮ้ย พี่เอก พี่เอก โอ้สงสัยตรงนี้จะไม่ได้ยินแฮะ งั้นเราเดินเข้าไปในบ้านเลยดีกว่า ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมเงียบจังเลย อ๋อแสดงว่าปิดหน้าต่างหมดงั้นต้องเข้าทางประตูบ้านละ พี่เอก เคาะก็ไม่ได้เปิดเอาเลยละกันนี่แน่ พี่เอก บอ พี่เอก บอ เงียบเลยแฮะ เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ ทำไมปุ๊กปิ๊กเรียกแล้วถึงไม่ได้ยินน่ะ พี่เอก งำงำงำอร่อยจังเลยนะโบเอ้าปุ๊กปิ๊ก เป็นยังไงมายังไงทำไมถึงเดินมาบ้านพี่เอกได้แล้วพี่ฝนน่ะ ก็ปุ๊กปิ๊กหิวข้าวอะตื่นมาแล้วพี่ฝนยังไม่ตื่นมาทำข้าวให้เลยอะ โหเห็นแล้วน่ากินจังเลยนะกินอะไรกันน่ะน่าอร่อยชะมัดเลยปุ๊กปิ๊กขอกินด้วยคนได้เปล่าอ่ะ อ๋อปุ๊กปิ๊กยังไม่ได้กินข้าวเหรอ งั้นขึ้นมากินกับพวกเราดิเนี่ยอร่อยนะ อ๋อน่าอร่อยชะมัดเลยกับข้าวบ้านพี่เอกดีกว่ากับข้าวบ้านปุ๊กปิ๊กเยอะเลย <laughs> ว่าแต่ว่า เหมือนเดินมาแล้วลืมอะไรบางอย่างอะนะ เอออ้อลืมไปพี่ฝนไม่สบายอ่ะพี่เอกเอ้า ปุ๊กปิ๊กแล้วเพิ่งบอกเป็นยังไงมั่งอ่ะพี่ฝนเป็นยังไงมั่งอ่ะเมื่อวานน่ะที่ตกน้ำไปเป็นไรเปล่า โหแย่แล้วเอายังไงดีเดี๋ยว นึกไม่ออกงั้นทุกคนรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกไปดูพี่ฝนก่อน พี่ฝน เป็นยังไงมั่งเนี่ย แย่แล้วเมื่อวาน ไม่น่าให้ลงไปว่ายน้ำเลย เฮ้ยอุ้ยชนพี่ฝน พี่ฝน เป็นไงมั่งเนี่ยโอ้โห ท่าทางอาการจะแย่นะเนี่ย ตัวร้อนซะด้วย ทำยังไงดีอะ เฮ้ย สงสัยจะต้องพาไปหาหมอ ไม่ได้การข้างนอกฝนตก
ปวดหัว
งั้นพี่เอกจะไปพาหมอมาหาพี่ฝนนะ รออยู่นี่นะพี่ฝน เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เฮ้ยฝนก็ตกลงเม็ดซะได้แย่แล้วถนนเปียก ช่างมันเถอะรีบวิ่งไปดีกว่า เฮ้ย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 พี่ฝน พี่ฝน พี่ฝน เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ฮานาจังหลบหน่อยครับโอ้ยโอ้โอ้ถนนมันลื่น เอ้ยล้มหกล้มโอ้ย โอ้ยเจ็บหัวเข่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จะมานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ต้องรีบลุกแล้ว ต้องรีบไปพาหมอไปหาพี่ฝน โอ้เจ็บขา หมอครับหมอ
โอ้วันนี้อากาศดีนะเนี่ยนะเย็นสบาย
คุณหมอ
เออ มีธุระอะไรกันเหรอ
คือว่าตอนนี้ครับ มีคนที่ไม่สบายอยู่ครับผมต้องการให้คุณหมอไปรักษาให้หน่อยครับ
โอ้งั้นก็พามาที่นี่ได้เลยนะฉันอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ครับเพราะว่าฝนมันตกครับ
เอาแล้วจะให้ฉันเปียกฝนทำไมล่ะปะโถเอ้ย
ตามผมมาก่อนนะคุณหมอครับรีบมาเร็ว
เอาก็ได้ก็ได้
ตรงนี้เลยครับคุณหมอช่วยดูอาการให้หน่อยนะครับ
โอ้ดูท่าทางนะเขาคงจะเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วนะเนี่ยนะ
แล้วต้องทำยังไงมั่งอะครับคุณหมอ
เดี๋ยวฉันจะให้ยาไปก็แล้วกันนะแต่ว่าจะต้องกินข้าวก่อนกินยารู้หรือเปล่ากินยาให้ครบ3
อ๋อ
มื้อแล้วเขาก็จะหายเองแหละนะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอว่าแต่ว่า
เออ
คือผมไม่เดินกลับไปส่งนะครับคุณหมอนะ
เออฉันรู้แล้วแหละว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะนายอย่าลืมให้อาหารอ่อนกับเขานะเช่นข้าวต้มนะแล้วก็อย่าลืมเช็ดตัวบ่อยๆด้วยล่ะรู้หรือเปล่า
โอเคครับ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  เฮ้ย เอายังไงดีล่ะเนี่ย
<coughs> หิวน้ำ
เดี๋ยวพี่เอกเอาให้กินนะแล้วก็วันนี้พี่ฝนไม่ต้องไปทำงานแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกจะดูในส่วนงานของพี่เอกให้นะ เฮ้ย ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยเดี๋ยวให้โบ้กับปุ๊กปิ๊กไปช่วยดูพี่ฝนดีกว่า เฮ้ย ไม่น่าพาไปเลย โบ้ปุ๊กปิ๊ก โบ้ปุ๊กปิ๊ก มีอะไรเหรอพี่เอก คือว่าเดี๋ยวพี่เอกจะไปทำงาน แล้วก็พี่เอกพาคุณหมอมาหาพี่ฝนแล้วให้ยาแล้วนะ ปุ๊กปิ๊กอ่ะกับโบ้เนี่ยไปอยู่เฝ้าพี่ฝนหน่อยละกัน เอาอย่างนั้นเหรอพี่เอก โอเคเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กกับโบ้จะไปดูให้นะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะไม่สบายไปด้วย เอาละ เปลี่ยนชุดอาบน้ำ แล้วก็ไปทำงาน ต้องไปบอกหัวหน้าก่อนว่าวันนี้ให้พี่ฝนขอลาหน่อยเพราะว่าพี่ฝนไม่สบาย เฮ้ย เจ๊ครับวันนี้พี่ฝนลานะเขาไม่สบาย
เอาเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะเนี่ย
นิดหน่อยอะครับหัวหน้าครับวันนี้พี่ฝนลานะครับผมมาบอกให้เนาะ เอองั้นนายก็ดูแลส่วนของคุณฝนเข้าไปด้วยแล้วกันนะ เฮ้ยเอาละต้องรีบลงมาดูตรงนี้หน่อย
เดินข้ามถนนหน่อยดีกว่า
ระวังนะครับเจ๊
เอ้ยฉันดูแลตัวเองได้ขอบใจนะ
โอ้ระวังระวังระวังคุณลุงมาแล้วเดี๋ยวผมต้องมาบังให้ก่อน
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกฉันชินแล้วนะเดี๋ยวเขาก็ขับผ่านฉันไปเองแหละ
ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ไม่มีอะไรหรอกนะเห็นไหมฉันเดินสบายเลยเห็นหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงไม่กางร่มล่ะครับฝนตกเดี๋ยวไม่สบายเอาอีกนะ
อ๋อฉันมีหมวกแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
พี่ฝนเป็นยังไงมั่งอะเนี่ย
<coughs> ก็รู้สึก ปวดหัวมากเลยอะ
หรอเอางี้ละกันงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำอาหารให้กินนะ แล้วก็ยาน่ะได้กินแล้วหรือยัง
ยาเหรอ
อือฮะ
ยังเลย
พี่เอกให้ปุ๊กปิ๊กกับโบ้มาดูหายไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนปวดหัว
อืม
<coughs> หิวน้ำด้วย
เอองั้นเดี๋ยวเอาน้ำให้กินเดี๋ยวพี่เอกจะต้มโจ๊กให้กินด้วยนะรอแป๊บนึงนี่ ไม่ได้ทำมาต้องนานแล้วแฮะโจ๊กทำยังไงนะ อ๋อนี่คนให้เละๆหน่อย แบบนี้อาหารอ่อนแบบนี้ต้องกินได้แน่นอน อ๋อ
<coughs>
รอแป๊บหนึ่งนะพี่ฝนจะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะตักไปเสิร์ฟให้แล้วนะ
ขอบคุณนะ
เออกินเถอะกินร้อนๆเนี่ยนะกำลังดีเลย
อืม อืมอืม อร่อยอร่อยมาก
เออกินแล้วก็หายไวๆนะพี่ฝนพี่เอกคิดว่าจะมาทำให้อีกวันพรุ่งนี้แล้วกันนะก็น่าจะหายแล้วแหละ
ขอบคุณนะพี่เอก
เอออย่าลืมกินยาให้ตรงเวลานะเพราะว่ามันสำคัญมากถ้ากินไม่ตรงเวลาเนี่ยฤทธิ์ยาก็จะออกได้ไม่ดี
ได้ ได้จ้ะ
เอออาหารมื้อนี้อุ๊ยฝนตกอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะดูเรื่องผ้าแล้วก็ถูบ้านให้ด้วยแล้วกันนะ
ขอบคุณ
อ่ะเจ้าโบ้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาเลยนะ บู บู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  ฉันบอกว่าให้อยู่นี่ไง <laughs>